เดี๋ยววันนี้จะมาทำ quest กันต่อ แต่ว่าตอนนี้ขอ ทำ quest ประจำวันให้มันเสร็จซะก่อนนะ ไม่อยากค้างเลย เสียดาย point มัน ไป ไม่ต้องอ่านอะไรมาก ภารกิจเดิมๆ โอ้ my god อยู่ไกลจัง 3 จุดด้วย จะเจอเปล่า ส่งอาหาร เย่ ถูกต้อง ไหน ใครอีก กระโดดเลย สับ กลางหัวเลย
しませんと。
เรียบร้อย ลืมกินอาหารช่วยสู้ จริงๆไม่กินก็ได้นะ แต่ว่า กินแล้วมันถึงดี แล้วมันก็ใช้เวลาน้อยด้วย เอาเฮ้ย กินผิด สลามอีกแล้ว มาบ่อยมาก สลามตรงเนี้ย เราก็ชอบทำ quest อยู่เมืองแรกด้วยนะ เพราะว่า มันคุ้นทางไง ทางผ่าน ขอสักหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวขอจัดการนี้กัน เดี๋ยวเข้าไปดูตู้ อะไรเข้าก็ไม่รู้ น้ำเลย อย่าเพิ่งละลาย ขอเก็บของ ว้า อ้าว แล้วลูกสมุนนะ ไปหมดแล้ว สงสัยช็อตแรงจริง เสร็จแล้ว quest ประจำวันเสร็จแล้ว ขอตัวทำให้เรซิน
星と深淵を目指
มันหายไปสักหน่อย เพราะว่าเรซินอ่ะ มันมี200/200เลยอ่ะ
星と深淵。
เยอะมาก
無事今日。
เท่าไหร่ 160 160แล้ว แต่ว่า มันไม่เต็มแล้วไง มันจะอีก5ชั่วโมง17นาทีเนี่ย ถึงจะ ล้น เราก็ขอตัวไปทำ quest เนื้อหาหลักของเรากันเลย โดย เมืองไหนก็ไม่รู้ล่ะ quest โลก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 มีกี่อันเนี่ย สองอันนี้หรอ สองนี้ปะ แล้วนี่เกี่ยวไหม มันไม่ใช่แถบสีน้ำเงินเงี้ย ถือว่าเป็น quest โลกปะ เออ ไม่รู้อะ อินาซึมะ อันนี้เปล่า สมบัติแห่งเพีย เพีย อยู่ไหน เมืองใหม่ โอ้ อยู่นี่ ไป จุด teleport ไหนดูซิ โอ้โห อยู่ใกล้เพียงแค่นี้ ไม่ยืนคุยกันเลยล่ะ ว่าไง โทราโนสุเกะ ใช่ไหม อ่านถูกไหม ขอข้ามเนื้อเรื่องเลยนะ ถึงจะเป็น quest เนื้อเรื่อง เล็กๆน้อยๆก็เถอะ เล่นให้สนุก ถ้าอยากเสพเนื้อเรื่อง ช่องอื่นเลยนะ ผมขออนุญาต เล่นเพื่อความบันเทิงก็พอแล้ว ถามว่าอ่านไหม ก็ อ่าน ให้พอรู้ว่าต้องไปทางไหนบ้าง ต้องทำอะไรบ้าง แค่นั้นเอง แต่เนื้อเรื่อง แบบ ดิบๆแล้วก็ ไม่มีนะ ช่องนี้ไม่มี
No.
เจดสติล หมายถึงไอ้มรกตหมายถึงแร่เหรอ ใช่ไหม ข้ามเลยนะเนี่ย เนื้อเรื่องเดียวที่ผมจะอ่านก็คือ quest หลัก quest สีทองอะ quest เทพเจ้าอะ อันนั้นแหละ เป็นหมวดเดียวที่อ่าน quest เหลือๆคือ ที่เหลือๆไม่อ่านเลย อย่าหวังเลยอะ500 เมตร ไหนวะ โอ้โหวิเสายังไม่ได้เปิดเลย ไป ลุย ยังไม่ได้เปิดเสาเลยด้วยซ้ำ จะเสร็จสัก quest หนึ่งได้ไหมเนี่ย อู้แหลกแหลก เพิ่งมาเพิ่งมาเพิ่งโหลดเพิ่งโหลดฉาก มีไอ้ นั่นไง เสียงมาเลย ปุ้งปุ้งมาแล้ว ปุ้งปุ้ง ปุ้งปุ้งมาแล้ว จะเก็บดีไหม มันจะเป็นการเสียเวลาทำ quest เราไหม
岩の重さは安心できます。
มึง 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 โอ้ ไป โชคดีครับ โชคดีนะ นี่คือไปไม่ได้เลยใช่ไหม อ่ะแล้วเราจะเข้าไปทางนั้นยังไง ปีศาจก็เหรอ โอ้โห แค่เอื้อมอ่ะ แค่เอื้อมจริงๆ เฮ้ย ช็อตเหรอ ช็อตเหรอ ช็อตด้วย ช็อตจีเลย อันนี้ก็ช็อตนะเนี่ย ใครสนเล่า ไป เฮ้ย ด้วง เฮ้ย นี่ก็มี ด้วงม่วง เก็บหมดอะ ไม่สน มา ไฟจะช็อต ตุยซะก่อน มาเลย
任せてください。
ลูกพี่ ดาบแดง อุ๊ย แข็งซะด้วย แข็งเหรอ หนาเหรอ หนา ใครจะหนากว่ากัน มา ดู มาดู อย่าหลบนะ อย่าหลบนะ นักดาบที่ดีอะ นักดาบที่ดี อย่าหันหลัง
岩の重さは安心できます。
อย่าหันหลังสู้ ฟันมาดิ ทำอะไร นี่ไง สวนเลย ตอนนี้ที่บ้านฝนตกอะ ไม่รู้ว่า เสียงมันเข้าไมค์หรือเปล่านะ อันนี้ ถ้าเข้าก็ ขอโทษได้ไหมล่ะ ให้ทำยังไงอะ ปักตะไคร้อะ ไม่ได้นะ เนี่ยเสียงมันวึ้ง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 อะ แต่ว่า อยู่ไหนอะ เราเก็บได้ไหม เอานู่นไง <laughs> กูเข้าไม่ได้ กูเข้าไม่ได้ แล้วตรงเนี้ย อยู่ใต้นี้แน่เลยว่ะ โอ้โห มันทำอะไรที่นี่วะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวไปหา quest กัน
これで間に合いますね。
เดี๋ยวเปิดเสา เปิดเสา จะได้ warp จะได้ warp เฮ้ย โอ้ย เดี๋ยว เหมือนมัน โอ้ย <laughs> มันหลบไม่ได้วะ เฮ้ย ฟ้าผ่าวะ ฟ้าผ่าจริง แล้วเสาอยู่ไหน อยู่ข้างล่างเหรอ ไหนวะ ในเสาอ่ะ โอ้โห อยู่ตรงตีนเลย แต่ quest ก็อยู่ข้างล่างพอดีแหละ ไม่เป็นไร เปิดเสาเรียบร้อย มาหา quest กัน อยู่ไหนเอ่ย นี่แน่เลยใช่ไหม โอ้ ว่าไง ขอ ลูทกันนะ มีอะไรแจ่มแจ่มแจ๋วแจ๋วไม่มี มา หมดหนทางซะแล้ว หมดหนทางอะไร ข้ามหมดอะ ใครอยากอ่านก็ แต่อยากดูช่องนี้ก็ต้องกด stop เอาเอง <laughs> นะ ไม่อ่านจริงๆ สแปมเลยอะ เฮ้ย แรคคูนเหรอ มันเหมือนมีกระเป๋าด้วยอะข้างหลังอะ มันเอาไว้ ไล่ตีใช่ไหมเหมือนไอตัวตุ่นใช่ไหม น่าจะ อย่างนั้นแหละ มาให้ทำยังไงตรวจสอบสภาพของ มิเกตเฟอร์แนนซ์ คืออะไร แต่เดี๋ยวก่อน อันนี้น่ะ
助けが必要な方がいるは。
ขอ สัก อะไรวะ ฮะ เก็บเลย โอ้ artifact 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 เปิดเสา warp แล้ว ไม่เป็นไร warp ไป warp มาได้สบายมาก เราเปิดเสา warp แล้วไง โอ้โหแม่ง โอ้โห ไปอันใกล้ๆกันนะ เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน เฮ้ย ว้ายอะไร สองตัวสองตัวมึง ม่วงแดง ไม่รอ ไม่โดนหรอก แกน่ะ มันนิวบี้ วางขี้เลย ไป พ่นไฟใส่เลย
メイドの礼儀に気をつけます。
นี่ ดูดาบฉันซะก่อน แกควงได้แบบฉันหรือเปล่า นี่แกควงแบบนี้ได้หรือเปล่า โอ้ เดี๋ยวนะอาหารเราหมดไง อาหารเราหมดไง ขอเสริมพลังกายหน่อยนะอุ้ยอะไรวะ
しませんと。
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ย ไม่ทันดูอ่ะน่าจะเท่น่าจะเท่แน่เลย เกาะแตกเลย เกาะใบดูเราแตกเลยวะท่านผู้ชมอุ้ยแม่งเอ้ย
料理の時間だよ。
กูจะตกเนี่ย ไม่ได้กลัวตายนะกลัวตก ว้ายไม่โดนว้ายไม่โดน นี่เลยตีตูดเลย
岩の重さは安心できます。
เอาดิ นี่อ่ะสวน ยกเลยยกไม้ขึ้นเลย ก็แรงเหมือนกันนะ อ่ะเปิดเกาะ แรงนะแรงนะ แรงนะ สับกลางหัวเลย เก็บก่อนจะได้ไม่ต้องเดิน
任せてください。
หลบเฮ้ย เอ้าเฮ้ยมีก๊อกสองอ่ะเฮ้ยก๊อกสามเหรอ ก๊อกน้ำ ว้าวมีอีกไหม ปรับ ก็ นี่
岩の重さは安心できます。
จะไปไหน จะไปไหน เรียบร้อยไปดิ ตรวจสอบสภาพไหนสภาพมันเป็นยังไง ไหนอะ13 เมตร เดี๋ยว โอ้โห เข้าไงอะ เดี๋ยวนะเอาไหมเอาไหม แล้วมันกดไม่ได้อ่ะ เนี่ยกด F ไม่ได้อ่ะ มันจะต้องพาเราเข้าไปดิใช่ไหม เราไม่ได้กด F กดตัว T เอาไหมเอาไหมเอาไหมขอโทษขอโทษ ตรวจสอบเอ้าหรือว่ากูกดตรวจสอบตรงนี้ได้เลย ยังไงเอาไหม เข้าได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ แต่ก็ quest ได้แล้วนะ1 จุด เจออีกแล้วเหรอ ฟังเสียงล้วนๆ โอ้อะไร อ่ะ อุ๊ยโทษโทษโทษมือโดนไหม อีก2จุดใช่ไหม เดี๋ยวไปจุดนี้ก่อน โอ้นู่นไง แล้วนั่นมันวงอะไรทำไมเราเข้าไม่ได้ ดีแล้วที่เข้าไม่ได้ ไม่น่าเข้าเลย มันดูเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเข้าไปใกล้เท่าไหร่เลยอะ ตรวจสอบสภาพรอยแยก ตรงไหนล่ะนี่เหรอ โอ้โห แกงเฝ้าสมบัติว่ะ เฮ้ย กูต้องไปตรงนู้นเหรอ แค่มาเก็บอันนี้ได้ไหม ไปละ <laughs> แค่มาเก็บอันเนี้ย ตรวจสอบ ใหญ่ชะมัดเลยห่างมันไว้ดีกว่าใช่ ไม่ต้องบอกก็รู้ ไม่ต้องบอกอ้ายก็รู้ มาเก็บของเฉยๆจ้า มาไหนใครคลองแขว
綺麗にしませんと。
หื
死の風格に気をつけます。
ใครคลองแขว ใครคลองแขวหืไหนไหน ไหน
助けが必要な方がい。
3ตัว มา มัด รวมกันเข้ามาเลย อ่ะ1ตัว2ตัว เอา ยืนนิ่งอยู่ทำไมเล่า พ่นใส่เลย แวะแวะแวะ เก็บเลยรูทเลย เป้ากล่องไม้
とても満足です。
ต้อง3ตัวเป้าแค่กล่องไม้ ซากเรือนี่แถวเนี้ย ใช่ไหม โอ้ my god ไม่ไปอะ อย่าบอกว่าไอ้นี่ต้องพาเราไปอะ อะไรวะ สงสัยนะเนี่ย quest ก็ไม่ได้ทำ พวกกูมัวแต่สงสัยนี่แหละ อย่าหล่นนะ โอเค อย่าหล่นนะ โอ้ โอ้ กล่องไม้
埃をきれいにしますね。
อ่ะไป เราไปจุดต่อไปดีกว่า อย่าโมเสียเวลาอีกเลย ไปจุดแรกที่เรามองเห็นกัน เราไม่ค่อยได้มาสำรวจหรอกเมืองเนี้ย เป็นเมืองที่มืดมืดมนมนยังไงไม่รู้ <laughs> อึมครึมยังไงไม่รู้
それ
พูดอะไรกัน <laughs> อึมอึมอำอำ
戦場のお掃除の時間です。
อืมอืม อืม
これで間に合い、
อืม
岩の重さは安心できます。
อืม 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 อืมอืม
グオパー火よや助けが必要な方がいるはずです。話が通じないなら叩くまででしょう。
อื้อหือ โคตรแข็งเลย
きれいにしませんと。
โอ้โห กว่าจะได้
これで間に合いますね。
ไม่เกี่ยวเลยแล้วก็ไม่เกี่ยวกับเราด้วย ก็นั่นน่ะสิเรามาทำไมกันนะ เออใช่ไหม โอ้คุยยาว ถ้าอ่านนี้น่าจะเมา น่าจะเมาตายเลยแหละ ปืนใหญ่ กระสุนชนิดพิเศษด้วย อือหือ ขอร้อง